สวัสดีครับ ชื่อนิวกิตินันท์คำแดงนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ สาขาวิทยาบริการคณะนิติศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเข้าเรียนคณะนิติศาสตร์อย่างไรนะครับ และก็เรียนอย่างไรให้ ผ่านและทำข้อสอบได้นะครับ อย่างแรกเลยสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะนิติศาสตร์ของเราเองนะครับ อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆทุกคนจะต้องพึงตระหนักเลยนะครับ คือการเลือกซื้อประมวลกฎหมายนะครับ ประมวลกฎหมายคืออะไรนะครับสำหรับนักนิติศาสตร์หรือนักกฎหมายแล้วเนี่ย ประมวลกฎหมายถือว่าเป็นอาวุธหรือกุญแจสำคัญในการที่จะไข ประตู เดินเส้นทางของนิติศาสตร์ได้เนี่ย เราจะต้องมีประมวลกฎหมายนะครับ เปรียบเสมือนอาวุธและกุญแจที่จะพาเราไปประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับประมวลกฎหมายที่เพื่อนๆควรจะซื้อเลยนะครับ ก็คือ ควรจะเลือกซื้อประมวลเล่มใหญ่นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าประมวลเล่มใหญ่เนี่ยมันจะมีเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะจดได้นั่นเอง มีเนื้อเนื้อที่พูดง่ายๆคือมีเนื้อที่ในการจดนะครับ ในประมวลเนี่ย ทำไมเราถึงต้องจดลงในประมวล เพราะว่าเมื่อเราเปิดประมวลออกมาเราก็เจอมาตราแล้วใช่ไหมครับ แต่ส่วนเสริมที่เราจดไปเราก็จะได้ทบทวนไปในตัวนะครับ ทำไมทุกคนถามว่าทำไมถึงไม่ซื้อเล่มเล็กล่ะอ่ะเล่มเล็กทุกคนเกิดสงสัยใช่ไหมครับเล่มเล็กมันเฉพาะสำหรับการพกพาไปข้างนอกนะครับแต่สมัยนี้นะครับเรามีมือถือมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถ เปิดลงใน Google หามาตราต่างๆได้โดยที่ไม่เราไม่ต้องไปซื้อเล่มเล็กนะครับแต่ที่แนะนำเล่มใหญ่ไปเพราะว่าในเล่มใหญ่นั้นมีพื้นที่สำหรับการจด ในเวลาเรียนของเราและก็ นำมาอ่านซ้ำในการท่องประมวลนะครับ แต่ส่วนตัวผมเลยเนี่ยจะเลือกซื้อประมวลกฎหมายที่เป็น กายวิภาคนะครับยกตัวอย่างกายวิภาคเช่นประมวลกฎหมายเล่มนี้นะครับประมวลกายวิภาคเพราะว่าอะไรที่เลือกซื้อประมวลนี้นะครับเพราะว่าเขาแยกองค์ประกอบให้เราแล้วเราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆที่จะศึกษาต่อในคณะนิติศาสตร์นะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากนะครับแนะนำเลยนะครับมีทั้งประมวลกฎหมายแพ่งประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ประมวลกฎหมายวิทยา กฎหมาย ขออภัยนะครับประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ สำหรับเราเนี่ยที่เลือกซื้อเล่มนี้เพราะว่ามันแยกองค์ประกอบให้เราชัดเจนและทำให้เราท่องจำได้ง่ายขึ้นสะดวกต่อการท่องจำนั่นเองครับ สำหรับ น้องๆปีหนึ่งนะครับหรือเพื่อนๆที่กำลังจะเข้าคณะนิติศาสตร์เนี่ย เราก็ได้ลิสต์ รายวิชาสำคัญสำคัญนะครับในการลงเรียนปีหนึ่งมาให้แล้วหลักสำคัญในการลงทะเบียนเลยคือหนึ่งนะครับเรียงลำดับความสำคัญของเนื้อหาให้สอดคล้องก่อนหลังนะครับ คืออะไรคือรายวิชาเรียกระดับความยากความง่ายนะครับในการลง แล้วก็จำนวนหน่วยกิตจำนวนวิชาให้เหมาะสมกันนะครับสำหรับคนที่มีเวลาก็ อาจจะลงเต็มแม็กเลยแปดวิชาแต่สำหรับคนที่ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างยากใช่ไหมครับมันก็เลยต้องลงเฉพาะวิชาที่เราสามารถลงไหวและ พอกับจำนวนทรัพย์ที่เราจะต้องอลงเรียนไปนะครับ แล้วก็ตารางเนี่ยที่สำคัญคือตารางสอบเนี่ยเราจะต้องไม่ชนกันนะครับบางคนเนี่ยลงวิชาอ่ะแปดวิชาเต็มแม็กเลยแต่ลง วิชาชนกันเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสอบไม่ได้ <laughs> นั่นเองมันก็จะเป็นการสอบซ้ำซ้อนนั่นเองครับ สำหรับช่วงปีหนึ่งเลยเนี่ยแนะนำรายวิชาต่างๆเนี่ยให้ลงตามรหัสนะครับจะดีมาก ผมได้ list ราย รหัสราย รายรหัสวิชาที่จำเป็นที่จะต้องลงสำหรับปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะครับกลุ่มแพ่งนะครับหนึ่งเลยคือกฎหมายเอกชนนะครับกฎหมายเอกชนคืออะไรเป็นกฎหมายเบื้องต้นของแพ่งเลยนะครับที่จะทำให้เราเรียนต่อเนื่องไปได้นะครับกฎหมายเอกชนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องสิทธิของบุคคลเรานะครับว่ามีอะไรบ้างกล่าวถึง การอุดช่องว่างของกฎหมายการ พูดถึงบุคคลไร้ความสามารถบุคคลหย่อนความสามารถต่างๆผู้เยาว์นะครับ แล้วก็ สิทธิของบุคคลจะเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่นะครับ ต่อมาเนี่ย สองเลยกฎหมาย นิติกรรมสัญญานะครับนิติกรรมสัญญาเนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับสำคัญตรงที่ว่านิติกรรมเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของสัญญานะครับ และพอมีสัญญาเกิดขึ้นก็จะเป็นต่อเนื่องโดยเป็นกฎหมายหนี้นะครับ พอมีสัญญาแล้วเขาถึงพูดกันว่านิติกรรมสัญญาเป็นบ่อกเกิดแห่งหนี้นะครับ ต่อมาวิชาที่สามนะครับคือประวัติศาสตร์กฎหมายอันนี้สามารถลงได้นะครับแต่เนื้อหามันค่อนข้างที่จะเยอะแนะนำให้นักศึกษาเน้นฟังบรรยายนะครับเน้นฟังบรรยายรวมทั้ง เน้นอ่านหนังสือท่องตำรานะครับประวัติศาสตร์กฎหมายไม่ยากเลยนะครับ เน้นอ่านอย่างเดียวก็ทำข้อสอบได้นะครับต่อมาวิชาที่สี่นะครับวิชาทรัพย์นะครับ วิชาทรัพย์ก็จะกล่าวถึงพวก ทรัพย์ต่างๆนะครับทรัพย์ที่เป็นอสังหาหรือสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้เป็น จะทำให้เรารู้เรื่องทรัพย์ได้ดีขึ้นนะครับ พอเรียนทรัพย์แล้วต่อมานะครับวิชาที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือนิติกรรมนะครับเป็นบ่อกเกิดของสัญญาส่วนสัญญาเป็นบ่อกเกิดของหนี้นะครับก็คือวิชาหนี้นั่นเองเราจะได้รู้ถึงรายรายวิชาของ ที่เราจะเรียนเนี่ยเห็นไหมมันต่อเนื่องกันนะครับหนี้เองเนี่ยเราจะได้รู้ถึง การเป็นหนี้การเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ เราต้องใช้หนี้เมื่อไหร่พอ หรือ อ่า เราหาเจ้าหนี้ไม่เจอเราควรจะไปวางหนี้ที่ไหนนะครับ ชำระหนี้ที่ไหนนั่นเอง ต่อมานะครับวิชายืมอ่า วิชายืมต่อมาวิชาเช่าทรัพย์นะครับแล้วก็วิชาสุดท้ายวิชาที่แปดนะครับสำหรับ วิชาปีหนึ่งเทอมหนึ่งกลุ่มแพ่งนะครับคือ วิชาคุณธรรมนำความรู้อันนี้ไม่แน่ใจว่ารหัสถูกต้องไหมเพราะว่าไปหามาเป็นรามพันสามศูนย์หนึ่งนะครับ คุณธรรมนำความรู้ วิชานี้วิชาคุณธรรมนำความรู้เนี่ยเป็นวิชาที่ไม่ยากนะครับเป็นวิชาเป็นวิชาข้อกานะครับส่วนต่อมานะครับ เทอมสองนะครับ ปีหนึ่งเทอมสองนะครับ วิชาที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือวิชากฎหมายมหาชนนะครับ กฎหมายมหาชนเนี่ย กล่าวโดยรวมก็คือกฎหมายที่ใช้กับประชาชนยกตัวอย่างเช่น กฎหมายปกครอง กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ เกี่ยวกับการปกครองนั่นเองนะครับ เนื้อหามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะนะครับ จึงต้องให้นักศึกษานะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยฟังบรรยายเยอะๆ รวมทั้งอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับ เพราะเนื้อหาค่อนข้างเยอะ แต่แนะนำให้ฟังบรรยายดีกว่า เพราะว่าอาจารย์ท่านจะสโคปข้อสอบหรือข้อมูลที่เราควรจะไฮไลท์นะครับ ได้ดี มานะครับ วิชาที่สองก็คือ กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญผมมีหนังสือมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยผมผ่านได้ด้วย หนังสือเล่มนี้นะครับ ของรองศาสตราจารย์มานิตจุมปานะครับ คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้ผมอ่านเล่มนี้นะครับ แล้วก็ไปทำข้อสอบของรามนะครับ ก็ผ่านนะครับ แนะนำเลยเพราะว่าท่านได้สรุปกฎหมายรัฐธรรมนูญไว้ได้อย่างดีนะครับ ต่อมานะครับ วิชาที่สามก็คือวิชาภาษาไทยทั่วไปนะครับ ก็คือแน่นอนว่า วิชาภาษาไทยเนี่ยมัน เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะนำมาตอบข้อสอบได้นะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ เป็นแบบข้อกานะครับ ต่อมาวิชาที่สี่นะครับ คือ นิวเนี่ยจะลงวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนวิชาที่ห้าคือวิชาจิตวิทยานั่นเองนะครับ วิชาจิตวิทยาเนี่ยหนังสือของรามเนี่ยมีนะครับ ให้แนะนำซื้อมาอ่านนะครับ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบเก่าๆนะครับ เพราะว่าจิตวิทยาเนี่ยสำหรับนิวเนี่ยไม่ได้เรียนสายวิทย์มา ดังนั้นก็เลยจะต้องอ่านหนังสือมากหน่อย เพราะว่าคนที่เรียนสายวิทย์เนี่ยเขาก็จะ ได้เรียนมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับจิตวิทยาหรือวิทยาศาสตร์หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะ ได้เปรียบกว่าคนที่เรียนสายศิลป์อย่างเรานะครับ ส่วนช่วงปีสองนะครับ ปีสองเนี่ย พอเราผ่านปีหนึ่งมาได้เราก็จะรู้แนวทางในการลงทะเบียนละว่าเราควรจะลงทะเบียนยังไงนะครับสำหรับปีปีสองเทอมหนึ่งเนี่ยเราจะลงวิชากฎหมายอาญานะครับ พระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับ กฎหมายอาญาเนี่ยนิวมีหนังสือของ ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์เกียรติขจรนะครับ มาแนะนำคือเล่มนี้เลย สมัยนี้ไม่รู้ว่ามีวางขายอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าท่านอธิบายไว้ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับ กฎหมายอาญาไม่ว่าจะเป็นภาค ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะครับ ของรามเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามวิชานะครับสามรายวิชาก็คือ กฎหมายอาญาหนึ่งกฎหมายอาญาสองและกฎหมายอาญาสามนะครับ ซึ่งเล่มนี้ ก็ได้อธิบายอย่างละเอียดนะครับ หรือเพื่อนๆจะ ไปซื้อตำราของรามก็ได้นะครับ เพราะว่าตำราของเราก็ ดีเช่นกันนะครับ อาจารย์ท่านก็สรุปมาไว้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ส่วนตัวเราอ่านเล่มนี้นะครับ เพราะว่า ในเล่มเขียวเนี่ยเขามีฎีกาที่สำคัญสำคัญสำหรับกฎหมายอาญาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนตำราของรามเองก็ มีฎีกาใหม่ๆมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำสอง สองตำราก็คือของรามคำแหงกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์เกียรติขจรนะครับ อพอเรา ลงเรียนกฎหมายอาญาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยังจะมี วิชาของมอนะครับ ก็เป็นชีววิทยาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลงไปช่วงปีสองเทอมหนึ่ง สำหรับ หนังสือที่จะแนะนำก็คือมีตำราของราม ตำราของข้างนอกเราก็ควรจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือหลักฎีกาเราก็ต้องอ่านด้วย เพราะว่าฎีกาใหม่ๆเนี่ยเขาออกมาเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์อาจจะเลือกฎีกาใหม่ๆมาปรับเปลี่ยนเป็นข้อสอบนะครับ ในการ อ, ออกข้อสอบให้เราทำนะครับ ดังนั้นเราควรจะขวนขวายที่จะไปหาฎีกาใหม่ๆมานะครับ วิชาที่เราควรลงต่อไปก็คือ อ วิชากฎหมายครอบครัวนะครับสำหรับปีสองเนี่ยสามารถลงได้กฎหมายครอบครัว กฎหมายมรดกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ พวก หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับทางแพ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เทอมสองเนี่ยกฎหมายที่นิวลงไปก็คือมี พระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับ พระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยจะเกี่ยวกับระบบของศาลนะครับ ในการที่ เราจะรู้ระบบของศาลมีอะไรบ้างศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับศาลแขวงเป็นต้นนะครับ เขตพระนครหรือ <coughs> เขตอื่นนะครับ เราก็จะได้รู้อำนาจของขอบเขตศาลนะครับ ว่าศาลท่าน พิจารณาอย่างไรนะครับ หรือ พิพากษาอย่างไรเราก็จะได้รู้กันในวิชาพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนั่นเองนะครับสำหรับพระธรรมนูญศาลยุติธรรมที่นิวสอบผ่านได้เนี่ยเพราะว่าตำราของรามนะครับแนะนำสำหรับคนที่กำลังศึกษาวิชานี้อยู่นะครับให้ซื้อตำราของรามเพราะว่าท่านอาจารย์ได้เขียนไว้อย่างละเอียดนะครับสำหรับ ขั้นตอนต่างๆของศาลนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไปซื้อตำราจากข้างนอกมาเสริมก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย วิชากฎหมายเนี่ยเราต้องอ่าทำความเข้าใจกับมันให้มันเยอะๆหน่อยนะครับเน้นฟังบรรยายพูดเสมอเลยว่าเน้นฟังบรรยายสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะครับเน้นฟังบรรยายซะส่วนใหญ่นะครับแล้วเราก็จะได้ ข้อคิดจากอาจารย์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และถ้าท่านอาจารย์บอกว่าให้เราไฮไลท์ตรงไหนให้ไฮไลท์ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ออกข้อสอบได้เสมอนะครับ สำหรับน้องๆเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจในการเรียนนะครับว่าโอ๊ยมาถูกทางหรือเปล่ามาเรียนนิติศาสตร์สำหรับเราตอนแรกเลยอ่ะ อย่าง ตัวผมเองอ่ะผมไม่ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมาเรียนคณะนิติศาสตร์เพราะว่า เรารู้สึกว่ากฎหมายมันไกลตัวเราเนาะตอนแรกเราเรียนนิเทศศาสตร์ของอีกมหาลัยหนึ่งเนาะแล้วก็ เกิดมีภาวะพลิกผันทางเศรษฐกิจทำให้เราต้องมาเรียน กฎหมายเนาะเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันสามารถช่วยเราได้นะครับกฎหมายเนี่ย ทำให้เรารู้กลโกงของคนทำให้เรารู้กฎหมายมากขึ้นใช้เพื่อป้องกันตัวนะครับ แล้วพอเข้ามาเรียนนิติศาสตร์เนี่ยก็ได้เข้าใจหลายๆอย่างนะครับว่ามัน มันค่อนข้างที่จะ เยอะแต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ เยอะในที่นี้คือเยอะจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นค่อนข้างเยอะเนื้อหาแต่ว่า ค่อยๆเรียนไปทำความเข้าใจมากขึ้นเราก็จะเข้าใจเองครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ อาจจะท้อบ้างเหนื่อยบ้างเป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับวันไหนที่สำหรับตัวเราอ่ะ สำหรับตัวเรา วันที่เหนื่อยที่ท้อก็นอนพักนะครับส่วนวันที่ขยันหน่อยก็อ่านหนังสือเน้นอ่านหนังสือฟังบรรยายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ อะไรอีกเยอะนะครับ เอ่อ ถ้ามีคำถามก็ โดยส่วนมากจะถามว่า เรียนยากไหม ก็ตอบตามตรงเลยว่าการเรียนนิติศาสตร์นั้นค่อนข้างยากต้องใช้ใจเรียนนะครับ เรียนเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อ อ่าเราเรียนเพื่อเป็นอาวุธของเราในในการ ต่อสู้กับสังคมในปัจจุบันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ยกตัวอย่างเช่น มิจฉาชีพนะครับค่อนข้างเยอะอาจจะหลอกเราได้อะไรเงี้ยเรารู้กลโกงเขานะครับเราก็จะป้องกันได้เรารู้กฎหมายเราก็จะใช้กฎหมายในการป้องกันตัวเองได้นะครับ เป็นต้น อืมส่วนในการทำข้อสอบนะครับ หลักการเทคนิคการเรียน ทบทวนก่อนสอบนะครับสำหรับในการทบทวนก่อนสอบนั้นเนี่ยเราต้องนำความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับสโคปที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย มาทำความเข้าใจของภาพรวมในวิชารายวิชาต่างๆในวิชานั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับที่สามารถอธิบายมาตราในรายวิชานั้นๆได้สามารถแยกองค์ประกอบ แต่ละวิชาได้นะครับยกตัวอย่างกฎหมายเอกชนนะครับ เราสามารถสโคปแยกออกมาได้เป็น องค์ประกอบเช่นหลักทั่วไปนะครับ การตีความกฎหมายนะครับการอุดช่องว่างรวมทั้ง ผู้หย่อนความสามารถเช่นผู้เยาว์ บุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นผู้ไร้ความสามารถบุคคลวิกลจริตนะครับเป็นต้น แล้วก็ ถ้าเป็นยกตัวอย่างในนิติกรรมสัญญาเช่น เราจะรู้จัก เจตนาลวงนะครับ การสำคัญผิด ในการแสดงเจตนานะครับเป็นต้น แล้วก็สองนะครับพอเราทำความเข้าใจเนื้อหาและสามารถอ มองภาพรวมออกแล้วเนี่ย ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ย้อนกลับไปตอนต้นเลยก็คือการท่องประมวลนั่นเองนะครับ ท่องประมวลคืออะไรก็คือการท่องมาตราของวิชานั้นๆไม่ว่าจะเป็น วิชาทางแพ่งวิชากฎหมาย ทางอาญาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ เราก็จะต้องท่องกฎหมายพวกนี้ให้ได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องอ่าท่องทุกคำนะครับอาจจะแบบ แยกท่องเป็นแยกองค์ประกอบนะครับเพราะว่าถ้าเราไปจดจำทุกคำเลยเนี่ยสมองเราอาจจะรับไม่ไหวนะครับสามนะครับ เราจะต้อง พอท่องมาตราเสร็จเราก็จะต้องแยกองค์ประกอบให้ได้นะครับในเรื่องของมาตรานั้นๆแล้วก็สี่เลยที่ขาดไม่ได้คือการอ่าอ่านฎีกาใหม่ๆหรืออ่านฎีกาที่ เคยออกข้อสอบมานะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นแนวทางในการเขียนนะครับ เพราะในคำในฎีกาเนี่ยมันถ้าเอามาใช้ในการเขียนเนี่ยเราก็จะได้คะแนนมากนะครับ อาจารย์ท่านก็จะเห็นละโอ้ยคนนี้ ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ภาษาสวย อย่างที่บอกนะครับว่า ฎีกาการท่องมาตราเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับการเรียนนิติศาสตร์นะครับ ส่วนการเขียนข้อสอบนั้นน่ะให้นำคำในตัวบทนะครับมาร้อยเรียงให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่ อาจารย์ท่านออกข้อสอบนะครับ ข้อสอบของนิติศาสตร์เนี่ยจะเป็นข้อสอบตุ๊กตานะครับ คือมีเนื้อเรื่องเราให้เราวินิจฉัยนะครับ แล้วก็สรุปนะครับในการเขียน เน้นเลยนะครับให้นำข้อสอบเก่านะครับ ย้อนหลังไป ห้าถึงสิบ ปีมาฝึกเขียนมาฝึกทำข้อสอบเราก็จะได้ ไม่ตื่นเต้นนะครับในการทำข้อสอบหรือ ไม่ภาวะพะวงเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาประมวลเข้าไปนะครับ ย้ำอีกทีเราไม่ได้เอาประมวลเข้าไปเหมือน อ่า ไงอะ อย่าง อย่างแบบออน อืมเราไม่ได้เอาประมวลเข้าไปครับในการสอบ ไม่เหมือนกับ วิชาของพวกคำนวณนะครับที่เขาเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้แต่สำหรับพวกเราชาวนิติศาสตร์เนี่ยใช้สมองในการท่องจำมาตราในการอ่านฎีกาในการที่เราลองเขียนลองทำข้อสอบไปตัวเปล่าพร้อมปากกาเนี่ยไปเขียนข้อสอบนะครับดังนั้นสิ่งที่บอกไปก็คือ ให้ท่อง มาตราและทำความเข้าใจและเขียนข้อสอบ ทำข้อสอบเก่าให้มากที่สุดเราก็จะมีประสบการณ์ในการทำข้อสอบดังนั้น พอทำข้อสอบจริงเราก็จะไม่ตื่นเต้นเราก็จะไม่ภาวะพะวงเราจะแบบทำได้อย่างสบายใจนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ สิ่งสำคัญของเด็กนิติศาสตร์เลยก็คือการที่เราเนี่ย ต้องเอาชนะใจตัวเองต้อง อสู้กับตัวเองนะครับอย่าง ทุกคนเนี่ยเราจะมีภาระแตกต่างกันนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยจะต้องทำงานด้วยเรียนไปด้วยจึงจะ ต้องลงวิชาที่ถนัดหรือวิชาที่มั่นใจว่าจะผ่านลงเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับแล้วเราจะเรียนได้อย่างมีความสุข แล้วก็ ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับว่าการเรียนนิติศาสตร์เนี่ย ไม่ได้ยากอย่างที่น้องๆคิด แต่แค่เนื้อหามันเยอะแค่นั้นเองนะครับ ย้ำบ่อยๆว่า ไม่ได้ยากแต่เนื้อหาเยอะดังนั้น ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนิติศาสตร์นะครับสิ่งที่ ผมแนะนำไป อา อาจจะ นำไปปรับใช้ได้หรือ ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก็อยากบอกทุกคนว่า มาเป็นครอบครัวนิติศาสตร์ด้วยกันนะครับครอบครัวรามคำแหงยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสวัสดีครับ